สวัสดีครับ บ่าวดินฮอยดินอีสานนะครับ สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องนะครับ อีพ่ออีแม่ทางบ้านเด้อครับ อีพ่ออีแม่ทางบ้านเด้อครับ ตลอดจนพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ฮอยดินถิ่นอีสาน แล้วก็พี่น้องทางต่างแดนนำครับ มื้อนี้ฝนตกครับ วันที่ 1 พฤษภาครับ มื้อนี้บ่าวดินกับบ่าวบอยสิมาเลาะเบิ่งเห็ดครับ บ่าวโจกับบ่าวม่วนบ่ได้มาครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับ มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้เห็ดบ่ เปียกฝนหมดยอดครับพี่น้องครับ ฮักแพงพี่น้องผมเบิดสู่ผู้สู่คนครับ มาลุ้นนำกันครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ครับ มื้อนี้บ่าวดินกับบ่าวบอยก็มาหาเห็ดครับ บ่าวโจติดธุระบ่ได้มาครับ คุณยายไพก็บ่ได้มา ก่อนสิลงเก็บ บ่าวดินไหว้เจ้าปู่เจ้าย่าแล้วก็เอาใบตองมาฮองกะต่าครับ มันจั่งสิหมานครับพี่น้องครับ มาลุ้นนำกันครับ ดอกแรกแหกหมานครับ เห็ดก่อแดงขาขาวดอกใหญ่ครับพี่น้องครับ ใบตองฮองกะต่าดอกแรกแหกหมาน หมานแล้วครับพี่น้องครับ เผิ้งข้าวก่ำดอกหนึ่งครับ ย่างมาพ้อเห็ดเผิ้งเฒ่าอีกแล้วครับ ดอกตุ่มๆ งามๆ เลยครับ เห็ดนางแหล่ นางแล นางลำ เห็ดข้าวก่ำกินแซ่บกินนัว บ่าวดินพ้อเห็ดเผิ้งข้าวก่ำล่ะครับ เห็ดเผิ้งดำครับ นึ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง บ่าวดินมาพ้อเห็ดเผิ้งดงกลุ่มหนึ่งบักใหญ่เลยครับ กลุ่มบักใหญ่เลยพี่น้อง ดอกตันๆ งามๆ ครับ พ้อเห็ดเผิ้งดงกลุ่มหนึ่ง บ่าวดินเอาไปต้มนึ่งครับ สองครับ หนึ่งดอกสวยๆ ครับ โอ้ย มือก็ได้ เห็ดหาดดงครับ นึ่งแซ่บๆ ครับ เห็ดเผิ้งตองครับ ดอกงามๆ เลยครับ ดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ ขาตันๆ เลย โอ้ ขางามครับพี่น้อง เบิ่งแน่ครับ ดอกตุ่มๆ เลยพี่น้องครับ นี่สองดอกครับ ปาดพี่น้อง ดอกนี้คือใหญ่แท้พี่น้อง เบิ่งแน่ โอ้ย ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง พู้นน่ะ สองมือบ่าวดินครับ โอ้ พี่น้อง พ้อเห็ดกอครับ นี่ครับ พ้อเห็ดกอครับ พี่น้อง เห็ดกอแดงใหญ่ครับ ว้าด พี่น้องครับ ผมพ้ออีกแล้วครับ บ่าวดินพ้อเห็ดกอแดงใหญ่อีกแล้วครับพุ้นน่ะ โอ้ ครับผม พี่น้องครับ มื้อนี้เห็ดกอแดงใหญ่ครับ ออกครับ เห็ดเผิ้งก็ออกครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ โอ้ย เก็บเร็วก็บ่ได้เด้อพี่น้อง บ่าวดินเมื่อยหายใจบ่ทันครับ นี่ครับ พี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ โอ้ย หมานหมานพี่น้อง นั่นครับ พี่น้องครับ ดอกตูมเพิ่นครับ นี่ครับผม บ่าวบอยเก็บอยู่ข้างหลังครับ มาเด้อครับพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันกับบ่าวดินบ่าวบอยครับ น้องต้นน้องกอนครับ โอ้พี่น้อง เบิ่งครับ พ้อเห็ดก็อยากให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆครับ เก็บเร็ว บางพี่น้องบางท่านเพิ่นก็ว่าให้เบิ่งเห็ดแหน่ครับบ่าวดิน ว่าซั่นว่านะครับ นี่ครับ พี่น้องครับ ดอกหนึ่งครับ เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นพี่น้อง ฝนมันตกครับมื้อนี้ นี่ครับ ครับ ดอกหนึ่งครับ แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง ครับผม นี่ครับพี่น้อง เห็ดกอแดงใหญ่ครับพี่น้องครับ
ดอกที่สองอ้ายแม่นบ่นี่
ดอกที่สอง นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ ดอกตุ่มๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้องครับ เอาเห็ดกอแล้วกลับมาเอาเห็ดเผิ้งครับ
เห็นเห็ดเผิ้งดอกหนึ่งบ่าวบอย
ครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ
ขนคิงลุกพี่น้อง
โอ้ย โชคหมานครับ โชคหมานแล้ว โชคหมานแล้วบ่าวบอย นี่ดิบ่าวบอย
พี่น้องพี่น้อง
ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ดอกหนึ่งบ่าวบอย โอ้ ดอกงามๆเลยเพื่อน มีแมงบ่งกือนำ แมงบ่งกือกัดขาดครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง แดงๆงามๆเลยครับ เข้าครับ เข้าครับพี่น้อง สี่ดอกครับอยู่นี่ เห็ดเผิ้งเขา บอยดอกหนึ่งนี่
เออ ยังบ่ถืกมุมก็บ่เห็น
เห็ดเผิ้งเขาสองดอกงามๆเลยพี่น้องครับ โอ้ย เห็ดเผิ้งขมดงครับ ดอกตันๆเลยพี่น้อง
โอ้ นี่จุ่มหนึ่งพี่น้อง ฝนก็ตกครับ น้องมาเก็บเห็ดตากฝนเด้อครับพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกตุ้มๆ เลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ
เห็นอยู่บ่ซั่น
ก็ได้อยู่ครับ
เห็ดอีหยัง
ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ฝนตกรินครับมื้อนี้ พี่น้องเพิ่นก็มาหลายคือกันครับ เบิ่งครับพี่น้อง กล้องบ่าวดินเปียกเบิดแล้วครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย ฮากไม้ครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย ขาขาวๆ เลยครับพี่น้องครับ ขาขาวๆ เลยครับ เผิ้งข้าวก่ำดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกตูมครับ โอ้โห ดอกใหญ่เลยพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ โอ้ ดอกนี่บักใหญ่เลยพี่น้องครับ ดอกใหญ่เลยครับ ครับ เผิ้งดงครับ เห็ดเผิ้งไข่พี่น้อง โอ้ งามๆ บ่าวบอย โอ้ย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย กล้องก็เปียกน้ำครับ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำดอกหนึ่งพี่น้องครับ เผิ้งข้าวก่ำบ่าวบอย เห็ดกอพี่น้อง โอ้ มางามเด้อพี่น้องครับ เห็ดกอแดงครับ
กอแดงใหญ่
พุ้นดอกหนึ่งต้นหนาครับ
พุ้นดอกหนึ่งครับ นี่พี่น้อง โอ้ น้ำก็ย้อยสด
ๆ นี่ดอกหนึ่ง พุ้นน่ะ โอ้ย ขาตันๆ ขาวๆ พี่น้องครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับพี่น้องผม
เห็ดเผิ้งดงครับพี่น้องครับ พี่น้อง บานเพอเวอร์รับฝนพี่น้อง บานเพอเวอร์รับฝนนะครับ เห็ดกอบ่าวบอย ดอกตูม โอ้ ดอกนี้ลี้อยู่ในป่าในดงครับพี่น้องครับ งามครับ ดอกหนึ่งพี่น้องครับ <laughs> ลี้อยู่ใต้ใบตองพี่น้องเอ้ยครับ ครับ เห็ดเผิ้งข้าวก่ำครับพี่น้อง ฝนตกแล้วพี่น้องครับ เปียกเบิดแล้วครับ ครับพี่น้องครับ บ่าวดินมาฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้วครับ สรุปคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในป่าบ่ได้ครับ ฝนมันตกแฮงครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ครับ เห็ดก่อแดงล้วนๆ ครับ เปียกเอเล่ครับพี่น้องผม ขอบคุณ FC ขอบคุณกำลังใจด้วยนะครับ ที่มาเยี่ยมมาชมนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เมตตานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสาน บ่าวบอยแดนดินอีสานเด้อครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ เปียกเบิดครับพี่น้องครับ